โอ้ทุกคนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับของเล่นแกะกล่องชิ้นใหม่ของเรา เป็นเจ้าวัวสีชมพู แม่นมแม่วัวนมของเรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคน แกะแล้ว นี่ เป็นแม่วัวสีชมพูนี่อุ๊ยอันนี้หลุด นี่เลย เป็นแม่วัวตีกลอง มีเสียงร้องเพลงนะคะ อ้าว นี่มีช่องใส่ถ่าน AA 3 ก้อน แล้วก็ มีจานแบบนี้ แล้วก็มีช่องเปิดแบบนี้ นี่ แล้วก็มีเจ้าไดโนเสาร์ นี่ เดินเล่น ว้าว นี่มาเล่นตรงนี้เลย ว้าวรัวเลยทุกคนดูดิ น่ารักไหม โห หมุนรอบทิศเลย เดี๋ยวให้พี่คิงคองเล่นด้วยดีกว่า โอ้โห เหมือนดอกไม้อยู่บนหัวเลย ว้าว โอ้ยเดี๋ยวช่วยพี่ไดโนเสาร์ก่อน ว้าว เดี๋ยวเรามาปิดกันก่อนนะคะทุกคน นี่ หัวกระจุยกระเจิงเลยแม่วัวของเรา โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย